ครับ
ดีครับสวยสวยแล้ว
เอาไปลูกไป
ไม่ต้องใช้บัตรประชาชนนะคะ ตรงนี้นะคะแจกข้าวโดยทีมงานคุณภัทรเดชหลักทรัพย์นะคะ ตรงนี้ชมรม CKB แจกฟรีเหรอ
แล้วก็เนี่ยมาเนี่ย
ขอทางหน่อยค่ะด้วย
ยายอย่าลืมของผมนะยาย
มันหมดไปแล้วทุกมาก่อน
กินได้ป่ะ กินได้ป่ะล่ะ กินได้ป่ะ
5 บาท5 บาท กินเปล่า กินเปล่า
ที่ร้าน
ที่ร้าน
บอล
บอลซีดอ่ะบอลซีด
วันนี้เขาแจกไอ้เขาตัดให้ฟรี
วันนี้เขาตัดให้ฟรีก็เลย
ชื่อ
ชื่อร้านบอลซีดครับ อยู่ตลาดศรีเทพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ครับ วันนี้จัดร่วมกิจกรรมเปิด ตัดผมฟรีเนื่องในด้วยวันพ่อ ในหลวงร.9ครับ ขอบใจครับ บอลซีด
เนี่ยคนดอนเนี่ยคนชื่อดอนนี่นะก็นั่งอยู่นี่เนี่ย